สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิว topper ใช่ไหม แต่แบบว่าเราใช้เป็นฟูกแทน เพราะว่าเรานอนที่นอนสองชั้นเนาะและตัวเราก็ค่อนข้างสูง ถ้านั่ง ถ้าใช้ topper หัวก็จะ เออถ้าใช้ฟูกเต็มๆหัวมันก็จะโขกใช่ไหม ก็เลยเป็น topper เล็กๆแค่นี้อย่างนี้ นี่ อันเท่านี้เอง นี่ที่เราซื้อมาราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สาม ฟุตนะ เป็นของยี่ห้อนี้ พูดก่อน no sponsor จ่ายตังเองทั้งนั้น ของยี่ห้อนี้ เห็นปะเออ ยี่ห้อนี้เลย อันนี้คือเห็นว่ามันลงโปรโมชั่นผ่าน Facebook พอดีก็เลย ซื้อเลย กดสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เลย ก็คือนั่นแหละ เขาบอกว่าเป็นในตัวเนี้ย เขาเขียนว่าเป็น โฟร์ เซนติเมตร Memory Foam เป็น Green Tea Topper แล้วก็คือกล่องมาทุกคน กล่องอะคือ topper สามฟุต กล่องมาแค่นี้เองทุกคน และน้ำหนักก็คือค่อนข้างเบามาก เดี๋ยวเราจะมานอนให้ดู แต่เมื่อกี้ตอนที่เราอะทำการปู topper แกะออกมาใช่ไหม มีทำเลทเดี๋ยวแปะให้ดู หุยนอนไปพักหนึ่งนิ่มนุ่มนิ่มมาก มา เราจะมานอนให้ดูเราได้จัดที่นอนเกือบเสร็จแล้ว นี่ นอนบน topper จริงๆนะ ชุดนอนด้วยเห็นไหม นี่ อันนี้คือ topper อันนี้คือเราปูแล้ว เดี๋ยวแงะแงะให้ดูว่าใช้จริง ไม่ได้ถ่ายหรอก ทาดา นี่เห็นไหม จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก เป็น topper แกะออกมาและกลิ่นค่อนข้างหอม และนอนไปใช่ไหม นุ่มมากแบบนอนแล้วรู้สึกโอ้ยอยากหลับเลย สบาย สบายมากจริง การเลือกที่นอนคือเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ topper ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆทุกคน รู้สึกว่าคลิปนี้จะสั้นมาก คือโอเค bye bye มารีวิวแค่นี้แหละค่ะ อืม bye bye นี่ลงผ้ารองไปแล้วนะคะทุกคน นี่คือผ้าปูที่นอนที่เรา เอ๊ะ topper ที่เราสั่งมาขนาด สามฟุต ซื้อมาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวจะมาดูกันเป็นยังไง